ก็พี่แมคโครน้องยอดเพชรก็รับงานแห่นะคะแม่แม่จ๋ารับงานแห่งานโชว์ตัวนะคะ ก็ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดมีงานบุญงานบวชนะคะ งานกฐิน ก็ติดต่อเรียกใช้พายแมคโครได้ เรียกใช้บริการพายแมคโครได้นะคะแม่แม่ ให้น้องได้มีคะแนนนะคะค่าต้นสับปะรดค่าอาหารเนาะนะคะแม่แม่ เพราะว่าน้องช้างสองเชือกก็ไม่มีคะแนนเดือนนะคะ เราก็อาศัยไร้ผลไม้ค่ะแม่ๆในแต่ละวันนะคะ เพื่อเป็น คะแนนค่าหญ้าค่าอาหารเนาะนะคะ ผลไม้เสริมนะคะ เป็นต่อทุนต่อยอดเป็นอาหารหลักให้กับน้องๆนะคะแม่ๆ ช่องทางในการติดต่องานก็สายตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม แปด หก ศูนย์ สี่ เก้า สาม นะคะ ช่องทางการติดตามน้องก็จะมีบ้านฟ้าบ้านดำบ้านแดงนะคะแม่ๆชื่อช่องพายแมคโครนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้นะคะแม่ๆจ๋า